ครับสวัสดีครับวันนี้ผมหมวดทองแดงจะพา มาตัดแต่งต้นปาล์มนะครับต้นปาล์มไม่สูง ก็สูงประมาณนั้น ตัดแต่งว่า สูงประมาณนั้น ตัดแต่งกับเคียวด้ามสั้น ว่าแต่งยังไง ให้ปาล์มไม่โทรมนะครับแต่งยังไงปาล์มไม่โทรมแล้วก็ให้ลูกมัน ทลายสวย ปาล์มไม่โทรมหมายถึงว่าเราต้องเว้นทางเป็นด้วยนะครับ เว้นทางเดี๋ยว จะประกอบเคียว ตั้งแต่การประกอบเคียวเลยนะครับ ตั้งแต่การประกอบเคียว นะครับจะใช้ด้ามสั้นแบบนี้นะครับ ด้ามสั้น เนี่ย นี่ด้ามสั้นตัวล็อกนี่ผมจะรองยาง เพื่อไม่ให้มันล็อก มา มันไม่ลื่นนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้ ทีแรกมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้แล้วก็ผมตัด ตรงนี้เพื่อไม่ให้มันเกะกะแล้วก็เรามาใช้ประแจ หมุนเข้าให้แน่นนะครับ เคียวของผม จะเป็นแบบนี้นะครับเคียว ตัดปาล์มจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ผมเชื่อมมา เชื่อมแบบนี้ที่ไม่เชื่อมตรงนี้เพราะว่ามันถ้าเชื่อมตรงนี้มันร้าวง่ายนะครับเลยเชื่อม ช่างที่ เขาเชื่อมเก่งๆเชื่อมหน้าหลังให้องศาอะไรมันพอดีมันไม่กดหน้าเกินมันไม่ไปหลังเกินนะครับให้มันพอดี เวลาเราดึงทางปาล์มมันจะได้ลื่นนะครับ จะได้ไม่ติดจะได้ถ้ามันไปหลังเกิน มันก็จะเด้งมันจะไม่กดให้ นะครับ เราใส่ ในด้ามแบบนี้ ใส่ในด้ามแบบนี้ ใส่ในด้ามอย่างนี้เลย แล้วก็ <laughs> ทำแบบ แล้วก็ใช้แจนี้หมุนนะครับ ตั้งบนเครื่องตั้งบนมอเตอร์ไซค์ จริงๆผมมีแจตัวนี้ไม่ว่ามัน แจเคยใช้กับรถไถ แจเล็กๆก็ได้ประแจเล็กๆก็ได้ครับ คลายออก คลายเข้าคลายออก ขันเข้าไป ยังไม่แน่นเท่าไหร่ ยังไม่แน่นเท่าไหร่พี่น้อง ยังไม่แน่นแต่ได้กี่ แน่นดีอย่างครับ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยว เนี่ยพอขันแน่นมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราดึงทางปาล์มนะครับ เกี่ยว <laughs> ไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่ แต่มันก็คมอยู่ เดี๋ยวเจอ ทีนี้เตรียมถุงมือ ผมใส่ถุงมือ กันลื่นกันลื่น ถุงมือกันลื่น นะครับ เดี๋ยวเรามาดึงต้นปาล์มให้ดูสักต้น <laughs> มาเลยมาดูกันเลยพี่น้อง เนี่ยต้นนี้ นี่ทำเองกล้อง ดินมันแข็ง นะครับ เดี๋ยวดูต้นนี้เลย ต้นนี้ได้นะ เกือบถูกกล้องเลย ทีนี้ผมจะให้ดูว่าจะเว้นยังไงให้ดูที่ทลายก่อน นะ เราต้องเว้น อย่างนี้พี่น้อง หาเว้นก่อน เพื่อไม่ให้ต้นปาล์มมันโทรมจะเว้นยังไง นะครับเว้นทางยังไง เว้นทางกับลูกมันยังไง นะครับ นี่นะ เราต้องเว้นนี่ก็เรียกทางรับลูก ทางรับลูกแล้วก็เว้นอีกทางเขาเรียกทางรับน้ำ ทางรับน้ำนะครับ แม่ปลามันโทรมเราก็เกี่ยวไล่ๆเนี่ย ความ ใกล้เคียงขนาดนั้น เดี๋ยวมาเกี่ยวกันต่อ ครับมาดูกันเลย <laughs> เดี๋ยวเกี่ยวต้นนี้ให้ดูเป็นตัวอย่าง เกี่ยวให้เลยเป็นตัวอย่างพี่น้อง นะครับ เนี่ยพอเสร็จ มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะอยู่ลักษณะปนี้ บางที พี่น้องที่เคยทำสวนปาล์มก็รู้ บางครั้งบางทีเจ้าของ <laughs> ก็ไม่รู้บางทีปาล์มทำไมว่าปาล์มมันโทรม นี่การเว้นนี่เรียกทางรับลูก แล้วก็ต้องเว้นอย่างนี้ทางรับน้ำถ้าเราไปเปิดนี่ทีหลังไอ้นี้มันยาวพอยาวมันเวลาจะเอาลูก มันค้ำก็เรียก หัวทางค้ำก็เรียกปากใต้ภาษาปากใต้หัวทางค้ำคำจิ๊บไว้เลย <laughs> แย่งยากติดหัวทาง ถ้าเราเปิดแฟนลูกไว้ ทางมันก็ไอ้คอมันจะหนีบนะครับ เคียวต้องระวังอย่าให้มันกินทางรับลูก เวลาเอาลูกลงนะครับปาล์มจะได้ไม่โทรมนะครับเวลาเอาลูกเวลาทลายลง นะครับอย่าให้กินทางรับลูก นะครับแต่ทางนี้ อย่ากินทางรับลูกข้างบนนะข้างบน นี่ทางรับลูก อยู่ทางรับลูก ทางรับลูกทางรับน้ำก็เรียกต้องเว้นอย่างนี้นะครับ เป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ปาล์มก็จะไม่โทรมแล้ว มันจะเป็นทลายต่อเนื่องเป็นดีนะครับ ผลผลิตจะได้ ถ้าปาล์มไม่โทรมมันจะเป็นการมันอยู่ที่วิธีการตัดด้วยปาล์มเนี่ย ไม่ใช่ว่า เราตัด บางครั้งเขาเรียกว่า ผ่าหลัง ถ้าผ่าหลังทีนี้ ปาล์มถ้าผ่าหลังมันจะขาดลูก มันจะขาดลูกนานเขาเรียก นะครับ แต่ว่าผ่าหลังมันก็ผ่าได้ที่มันอยู่ใกล้ห้วยหรือเป็นเนินที่ว่ายืนลำบาก ผ่าได้ผ่าถ้าคนผ่าเก่งก็คือไม่ให้ทางมันห้อยนะครับพี่น้อง ทางมันห้อย <laughs> ภาษา เรา ทำเพื่อใหญ่ต่างห้อยปาล์มจะได้ไม่โทรมนะครับ นะวิธีแต่งต้นปาล์มต้นเล็กนี้ ก็ผมหมวดทองแดง นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยวิถีบ้านๆแบบหมวดทองแดงนะครับ ติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเช้านี้ ขอให้พี่น้องทุก ท่านโชคดีนะครับฝั่งนู้นแต่งไปแล้วที่พื้นที่ที่นี้ของนายหัวก็ประมาณ70 ไร่ ยังไม่เสร็จเลย สักวัน 2-3 วันก็จะเสร็จ นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับหมวดทองแดงช่องหมวดทองแดงทาง YouTube และทาง TikTok นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับพี่น้อง